สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นมือถือราคาถูกราคาประหยัด ซึ่งก็จะเป็นมือถือในแบรนด์ Samsung นะครับ เพิ่งจะมีการเปิดตัวเมื่อเดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ Samsung Galaxy A07 นะครับมือถือรุ่นนี้ก็จะอยู่ในเรทราคา 2,500 ถึง 3,000 นะครับก็จะประมาณนี้ส่วนการซื้อแบบติดโปรก็ราคาพิเศษด้วย คลิปวันนี้ผมสรุปรายละเอียดสรุปราคามาให้ดูทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่กำลังอยากจะซื้อมือถือมาใช้งาน แล้วชื่นชอบเป็นแบรนด์ Samsung นะครับรวมไปถึงอยากจะได้เป็นรุ่นใหม่ๆด้วยก็เดี๋ยวลองมาดูข้อมูลราคาข้อมูลโปรโมชั่นของ Samsung Galaxy A07 รุ่นนี้กันนะครับมาดูข้อมูลสเปคกันก่อนนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ Samsung Galaxy A07 2025 นะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.7 นิ้ว จอภาพเป็นจอแบบ PLS LCD 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ HD+ นะครับ กล้องหลังให้มา 2 ตัว ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา 8 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็นชิป MediaTek Helio G99 Octa Core ความเร็ว 2.2 GHz ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชัน15 นะครับ ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน7.0 หน่วยความจำนะครับ แรมให้มา 4 GB ROM หรือว่าความจุมี 2 แบบก็คือ 64 แล้วก็ 128 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไวได้ 25 วัตต์ มือถือรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2025 ก็คือเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ มีให้เลือก 2 สีเป็นสีม่วงแล้วก็สีดำนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A07 2025 รุ่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสเปคดีนะครับ จอใหญ่กล้องชัด ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มพอสมควร เมื่อดูในเรื่องของสเปคกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันบ้าง ก็จะมีมาให้ดูทั้ง 2 แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญานะครับ รวมไปถึงการซื้อแบบติดสัญญา มาดูกันว่าซื้อแบบไหนคุ้มที่สุด ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A07 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 2025 นะครับ มีราคาจากหลายร้านเลยมาให้เราได้เลือก มาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกร้านนี้เป็นร้านที่ขายโดยทางร้าน Last Mobile นะครับซึ่งก็จะเป็นร้านมือถือของทาง Lazada เองก็จะได้ราคาพิเศษนะครับรวมไปถึงถ้าสั่งซื้อวันนี้มีหัวชาร์จแถมให้ด้วยนะครับมูลค่า 490 บาท เป็นอะแดปเตอร์ของแท้จากทาง Samsung นะครับชาร์จเร็วได้ 25 วัตต์สำหรับ Samsung Galaxy A07 ร้านนี้นะครับมีให้เลือก 2 ความจุก็คือ RAM 4 ROM 64 แล้วก็ RAM 4 ROM 128 GB นะครับตอนนี้มีการจัดโปร Last Flash Sale ให้ด้วย จากราคาปกติ 4,999 นะครับลดราคาพิเศษเหลือเพียง 2,490 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้บอกเลยว่าต้องรีบกดสั่งซื้อนะครับ 2,490 ได้มือถือที่เป็นรุ่นใหม่ แล้วก็ได้หัวชาร์จแถมไปด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆ รีบกดสั่งซื้อก่อนที่ราคาจะเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของการจ่ายเงินเลือกได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ จ่ายผ่าน mobile banking จ่ายผ่านการสแกน QR Code ก็ทำได้ทั้งหมด มีให้เลือก 2 สีความจุมี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับ ส่วนร้านที่ 2 สำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A07 นะครับ RAM 4 ROM 64 แล้วก็จะมีเป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 GB ด้วย ซื้อร้านนี้แถมฟรีอะแดปเตอร์ชาร์จไฟ 25 วัตต์นะครับ มูลค่า 490 บาท ซึ่งร้านนี้ก็จะขายโดยทางร้าน Samsung Official โดยตรงนะครับ มีการจัดโปร Last Flash Sale ให้ด้วยในตอนนี้ จากราคาปกติ 4,999 ลดราคาเหลือ 2,799 บาทนะครับ เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีก 500 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้นะครับ จ่ายผ่าน mobile banking ได้ หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ มีให้เลือก 2 สี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A07 RAM 4 ROM 64 GB นะครับ รุ่นนี้หน้าจอ refresh rate 90 Hz กันน้ำมาตรฐาน IP54 ขายโดยทางร้าน Lazada Super T Phone นะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 2,788 บาทเท่านั้น เก็บคูปองส่วนลดสามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ วิธีการเก็บคูปองก็ง่ายๆนะครับ กดที่ลิงก์ของ Lazada กดเข้าไปแล้วให้เลื่อนลงไปที่ด้านล่างนะครับ จะมีคูปองให้เราสามารถเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ จ่ายผ่าน mobile banking ได้ มีให้เลือก 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A07 นะครับจากทางด้านแอป Lazada นำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ร้านนะครับ ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างสำหรับร้านแรกร้านนี้ Samsung Galaxy A07 นะครับ ขายโดยทางร้าน Dot Light ซึ่งก็จะมีคูปองส่วนลดหรือว่าโค้ดส่วนลดแจกเพิ่มให้ด้วยนะครับ จากราคาปกติ 4,999 ลดราคาพิเศษเหลือเพียง 2,599 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ มีให้เลือก 2 สีความจุมี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ส่วนร้านที่ 2 ก็จะเป็นร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A07 นะครับ มีให้เลือก 2 ความจุก็คือ RAM 4 ROM 64 แล้วก็ RAM 4 ROM 128 นะครับ ขายโดยทางร้าน TG Official นะครับ แถมฟรีหัวชาร์จ มูลค่า 490 บาท มีแถมให้ไปด้วย จากราคาปกติ 4,999 ลดราคาเหลือ 2,799 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ มีให้เลือก 2 สีสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Shopee Samsung Galaxy A07 RAM 4 ROM 64 นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ 4,999 ลดราคาเหลือ 2,799 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้นะครับ จ่ายผ่าน mobile banking ได้ มีให้เลือก 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A07 จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ร้าน ชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างเป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนใหม่เดือนพฤศจิกายนนะครับ มาดูกันว่าถ้าเราจะซื้อ Samsung Galaxy A07 แบบติดโปรนะครับค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าซื้อเราก็น่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A07 ก็ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 1,499 บาทนะครับ สั่งออนไลน์วันนี้ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 500 บาท มีให้เลือก 2 สีความจุตอนนี้มีเหลือเฉพาะรุ่นแรม 4 ROM 128 GB โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีรายละเอียดให้เราเลือกดังนี้นะครับ ซึ่งแบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา 1,499 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ โปร 599 ราคา 1,799 โปร 499 ราคา 2,199 ลูกค้าใหม่ราคา 1,499 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 749 บาท โปร 599 ราคา 1,799 ค่าเน็ตล่วงหน้า 642 บาท โปร 499 ราคา 2,199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 1,499 บาท แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ราคา 1,499 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 599 นะครับ ราคา 1,799 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 642 บาท เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 3,999 บาทเท่านั้น ท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับดูต่อกันที่ค่ายที่ 2สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS Samsung Galaxy A07 นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 649 บาทเท่านั้นสำหรับรุ่น RAM 4 ROM 64 นะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,199 บาทประมาณนี้ ก็จะมีให้เลือก 2 สีความจุมี 2 ความจุ ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ Samsung Galaxy A07 RAM 4 ROM 128 GB ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 1,499 บาททุกแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ dtac ราคาเท่ากันทั้งหมดก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับส่วนเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 3,999 บาทเท่านั้นโปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือก3แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ699ซื้อได้ที่ราคา 1,499 บาทนะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย700โปร599ราคา 1,799 ค่าเน็ตล่วงหน้า600นะครับแล้วก็โปร499ราคา 2,199 ค่าเน็ตล่วงหน้า500ทุกโปรมีสัญญา12 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A07 นะครับเป็นโปรใหม่ราคาใหม่เดือนพฤศจิกายนชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลยอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ